อวยพรนะฮะในวันเกิดวันนี้จริงๆไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เชิญศิลปินทุกท่านมานะครับอยากเชิญพี่ๆน้องๆมามากๆแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ แบบนี้นะครับมันจำกัดนะครับมันจำกัดคนพอดีนะครับอย่างวันนี้นะครับศิลปินท่านต่อไปนี้นะครับผมนะฮะที่กำลังจะมามอบผลงานเพลงเพราะๆให้กับน้องๆให้กับพี่ๆให้กับแม่ๆได้ฟังกันเนี่ยนะครับ น้องเนี่ยก็เป็นคนใกล้บ้านเรือนเคียงกับผมนะครับเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมเป็นน้องชายที่น่ารักมากๆคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เมื่อวานก็ได้โทรคุยกันก็เลยชวนน้อง นะครับชวนว่าเอ้ยไอ้สิจัดวันเกิดมาเที่ยวหาไอ้บอเนี่ยพอดีน้องอยู่กรุงเทพพอดีนะครับก็เลยชวนน้องน้องก็โอเคไอ้ กำ <coughs> ลังวางพอดีวสนาก็เลยมานะครับผมนะฮะขออนุญาตเก้าอี้ มอบผลงานมอบเวทีให้หรือว่าเราจะร้องคู่กันเลย ได้นะ แขกรับเชิญท่านต่อไปนี้นะฮะเป็นน้องชายที่น่ารักนะครับผมเสียงปรบมือ ผ่านไลฟ์มาให้กับน้องชายผมครับน้องแอ๊ค โชคชัย The Golden Song ครับ
สวัสดีพี่ตีครับสวัสดีแฟนเพลงพี่ตีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม มีแฟนเพลงของน้องแอ๊คด้วยอยู่ในไลฟ์สดนะครับ
สวัสดีครับใช่ครับผมแม่ๆก็มาดูเหมือนกันนะฮะ
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแม่ๆของน้องแอ๊คนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันละกันนะครับ
ครับ ครับผมอย่าเพิ่งบ่นกันเลยกันนะครับผมเพราะว่าดูไลฟ์ของแอ๊กชอบร้องผิดนะฮะจะมาผิดในไลฟ์พี่ตีหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อ เหมือนกันเลย <laughs> ผิดเป็นธรรมดานะครับผิดเป็นธรรมดาเพราะว่าเราไม่ได้อัดไว้
ครับ ครับผม
นะครับผมร้องสดมันก็ต้องมีผิดเป็นธรรมดาเดี๋ยวขออนุญาตเราจะเป็น
ผิดบ้างครับ
feel แบบเพลงแบบเนาะ
นั่งๆเนาะ
นั่งๆแบบนั่งๆร้องดีกว่าเนาะเอาแบบบรรยากาศเอาตรงนี้เลยโอเค
ครับ นั่งตรงนี้เลยเหรอฮะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวมันสิเปื่อนไปเบิดเลย
แล้วเพื่อนด้วยนี่ขอทีมงานยกเก้าอี้ให้หน่อยครับผม แล้วก็ขอ iPad แล้วก็ stand ด้วยแล้วคุยกันไปพลางๆในขณะที่ทีมงานกำลังยก
ครับ ยกของครับ
อันนี้ backstage ผมนั่นไงล่ะเนี่ยอันนี้ทีมงาน backstage นะเป็น convoy นะนี่ convoy
โอ้ยแต่งโตงามเห็นเนาะ
convoy นั่นนี่ convoy นั่นนี่
คอนวอยนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เอาวางข้างล่างดีไหมฮะ
โอเคนะได้ไหมเราดูก่อน
มันจะ เปิ่งกระเดื่องลงไปไหมฮะ
มันเดิง เราหุบขามันก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตจัดเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ
สถานการณ์สดบทไม่มีนะครับ
ครับผม ไม่มีเนื้อด้วยครับ
ไม่มีเนี้ยครับ ได้ครับผม
โอ้ยวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาร้องคู่กับพี่ตีนะฮะ
พูดคุยกันก่อนนะครับขอบคุณน้องชายมากขอบคุณน้องแอ๊คมากๆนะครับที่มาร่วมนะครับ
ครับ
ส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับ แฟนคลับแฟนเพลงของพี่ตีแล้วก็
ครับ
รวมถึงของน้องแอ๊คด้วยนะครับผม
ดีใจมากดีใจมากครับ อันนี้เป็นทางผ่านนะครับผมกลับปราจีนครับผมเพื่อแต่ว่าเนี่ยผ่านใช่ครับจะกำลังจะกลับปราจีนแล้วผ่านราชบุรีพอดีก็เลยแวะมาอวยพรพี่ตีนะครับวันนี้
อ๋ อมาไกลมากเลยนะ อ๋อ โอ้ขอบคุณมากๆนะครับเป็นน้องชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวก็ดึกๆจะมีน้องแวะเวียน
ครับอีกประมาณ
มาอวยพรมา birthday
300 คนได้
ใช่ประมาณ300คนที่ไม่มานะครับผมจะมาอยู่ประมาณ3คน อ่ะนะฮะไหนๆน้องชายมาทีอยากร้องเพลงคู่กับน้องชายครับผม
ครับเพลงอะไรดีครับพี่
อันนี้โทรศัพท์น้องชายนะน้องแอ๊คเนาะ กูล้วนไปเบิดแล้วนี่ ขอ
ทุกคนก็เงียบนะฮะนักดนตรีก็เงียบเงียบกันหมดเลยครับ
ผลงานเพลงที่เราซ้อมไว้มันมีเพลงอะไรบ้างอะ เอาลืมไปแล้ว ผลงานเพลงนี้เลยพี่เห็นน้องแอ๊คร้องคู่กับพี่
ชมพูใช่ไหม
พี่ชมพูใช่ครับชมพูฟุตตี้นะครับผมเดี๋ยวผมพี่ต้องเปิดเนี้ย
ครับ ครับผมเปิดให้ผมด้วยเหมือนกันครับผมไม่ได้จำไม่ได้แล้วฮะ ร้องไปโดนเติบแล้วฮะ
แอ๊คอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้
เพลงอะไรนะฮะนักดนตรีถามนักร้องก็ถามเหมือนกันนะครับ
ทั้งหักทั้งสั่ง
ทั้งรักทั้งเกลียด
แอ๊คอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะอย่าว่าพี่งั้นปล่อย hotspot ให้พี่ที
ไม่
ไม่เป็นไร เราคือสถานการณ์สดบทไม่มีเลยจริงๆสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ
ครับ เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินครับ แล้วปล่อยยังไงครับเนี่ย
เอา <laughs> hotspot ส่วนบุคคล
โอ้นี่เด็
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมต่อ Wi-Fi แป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่า มันเป็นเพลงที่เราเพิ่งซ้อมด้วยกันนะฮะอาจจะจำเนื้อไม่ค่อยได้นะครับ
ครับ
Wi-Fi ชื่อว่า ฮะอะไรนะครับผม เอา
อ้าวคือพอๆเนาะที
เดี๋ยวได้ อ๋อหิวน้ำดิ
คอแห้งแล้วครับ
แล้วข้อแห้งครับ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วฮะ
โอเคครับผมกับ password ให้น้องชายใส่ให้กันแล้วกัน เนี่ย ผลงานเพลงทั้งรักทั้งเกลียดเนี่ยฟังน้องแอ๊คร้องในThe Golden Song คู่กับพี่ชมพูฟุตตี้นะครับ
ตัวที่สองครับ เคยเข้ามาฟังในไลฟ์พี่ตีเคยเอาไปร้องอยู่จำได้
แต่ว่าถ้าร้องแบบดูเนื้อน่ะร้องได้ร้องก็ไปแบบงูงูปลาปลานะฮะ ทั้งรัก
ตอนนี้พร้อมแล้วครับผม
ทั้งเกลียดโอเคครับ เจ็บก็ทน ช้ำก็จะทน รักเธอจนไม่มีหัวใจให้ใคร ก็อย่างที่รู้เธอมีคู่ใจ ฉันก็ยังไม่ไหวปักใจหลงไหลในเธอ
หลอกทำไม รักฉันทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนครอง อย่าบอกว่าเธอ รักฉันเพียงเธออยากลอง ได้ดังใจปองกลับมองข้ามไป
เกลียดเธอยิ่ง
นักที่หลอกฉัน
นักที่หลอกฉัน เกลียดนักมาหลอกกัน
นักมาหลอกกัน
เธอทำกับฉันเจ็บช้ำอย่าบอกใคร รักก็สุดรักไม่อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ
ทั้งรักและทั้งเกลียด สุมนั้นในหัวใจ สุดช้ำ
กับผลงานเพลงนี้ของพี่กุ้งตวงสิทธิ์นะฮะต้นฉบับนะครับผม
ใช่ครับ คิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับผม
หลอกทำไม รักฉัน ทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนครอง อย่าบอกว่ารักฉันเพียงเธออยากลอง ได้ดังใจปองกลับมองข้ามไปเกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมาหลอกกัน เธอทำกับฉันเจ็บช้ำอย่าบอกใคร รักก็สุดรัก ไม่อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ
ทั้งรักและทั้งเกลียด สุมนั้นในหัวใจ สุดช้ำ
ทั้งรักทั้งเกลียดนะครับ ปรบมือจาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่น้องทางบ้านขอบคุณครับได้ยินไม่ได้ยินแต่รู้ว่าพี่น้องน่าจะตบมือให้เรา
ตบมือเสียงดังเลยนะฮะแต่ระวังข้างบ้านด้วยนะฮะ